Good morning อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่ไมอามี่ค่ะทุกคน ตอนนี้นี่ก็ยังอยู่ที่โรงแรมอยู่นะคะ เดี๋ยวรถจะมารับประมาณ 8 โมง เสื้อยับมาก ที่จริงคือว่าจะรีดเสื้อนะ แต่ทุกคนดู ให้ดูนี่นะคะ นี่เลย ทุกคนดูเตารีดก่อน เตารีดที่โรงแรมมีให้คือมันแบบเนี้ยก็ไม่กล้ารีดอะค่ะ ก็ใส่ไปยับยับไปก่อนเลย ไม่เป็นไรค่ะ ใส่เดินเข้าเรือ มีแต่ลูกเรือกันเองมองค่ะ ไม่เป็นไร เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ หน้าสดมากเลย ยังไม่ได้แต่งหน้าเลย รอยสิวยังมีอยู่ <laughs> นี่เลย นี่คือตู้เก็บเสื้อผ้านะคะ ของที่โรงแรมนี้นะคะ นี่เลย นี่ก็เป็นห้องน้ำนะคะ ผ่านการใช้ไปแล้ว สภาพก็ประมาณนี้นะคะ โอเค สภาพเตียงหลังจากการใช้งานแล้วนะคะ <laughs> นี่คืออุปกรณ์แล้วก็ของใช้ของฮันนี่เลย มองไปข้างนอกนะคะ ไม่มีใครตื่นกันเลย <laughs> โอเคค่ะ เอาไว้มาทักทายกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้ว